ใช่ยื่นก่อนแล้วเดี๋ยวออกไปครับ ท่านยืนตรงนี้ ส่วนท่านอื่นนะครับเชิญยืนอยู่ข้างๆกับข้างบนครับมันจะตรงกับมุมพอดีครับเชิญครับ แยกห่างกันหน่อยครับ เชิญเลยครับ ห่างเลยครับห่างเลยครับให้ตรงกับป้ายครับตรงกลางเลยโค้งเลยครับโค้งโค้งห่างกันอีกครับ
โอ้ยยิงเยอะถึงถ่ายได้เลย
ครับชัดๆทุกคนครับข้างครับ
มาแล้ว แลมโบ้อีสาน ขอก็หนึ่งบทเพลงก่อนนะครับ
เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ทับทิมกรอบ
ไม่น้องจะสอยน้องถ่ายรายการเลยบ้านไม่น้อย
จะแบบว่าไม่ใช่แล้วอะ
หัวหน้าก็คือหัวหน้าเว้ย
เยอะจัง ว่าได้ตบแน่เลย เยอะจัง
นี่ไงฟ้าแสดง กลาง
เอาเลยค่ะ
ท่านผู้แทนพูดต่อหน้าผู้สื่อข่าวได้เลยครับเสียงดังเลยครับ เชิญครับท่านครับ
พร้อมยังครับ ก่อนอื่นขอขอบพระคุณ ท่านแลมโบ้ด้วยนะครับแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ การที่เรามายื่นหนังสือตอบ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครั้งนี้ก็คือ เรื่องผลกระทบของ นักร้องนักดนตรีนะครับหรือคนที่ทำงาน กลางคืนอย่างแรกเนี่ยก็คือในเขตพื้นที่ควบคุม28จังหวัด ที่ส่วนมากคนกลางคืนนะครับก็จะโดน สั่ง ระงับงานหมดเลยด้วยการ แพร่ระบาดของโควิดระลอก2นะครับซึ่ง เรานักดนตรีทุกคนนะครับยอมรับว่าเข้าใจทุกอย่างดีโทษนะครับ เข้าใจทุกอย่างดีแต่ว่าเรา มีผลกระทบจริงๆตั้งหลักกันแทบไม่ทันเพราะว่า ตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ เราไร้รายได้เลยคือผลกระทบของเราคือ แม้แต่รายได้ที่จะเกิดขึ้นมา100-200เนี่ย มันก็ไม่สามารถมีทางมีเพราะว่า เราไม่ได้ทำงานนะครับแต่ว่าคราวนี้ เราก็รู้สึกว่า ครั้งนี้สำหรับพวกเราคือหนักกว่าครั้งที่แล้วหนักกว่าครั้งก่อนนะครับ ก็เราเลย ต้องรวบรวมคณะ กรรมการพูดคุยกันแล้วก็มาขอความช่วยเหลือจากทาง คณะรัฐบาลประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
สิ่งที่อยากให้ช่วยเหลือมีอะไรบ้างครับ
สิ่งที่เราขอความช่วยเหลือมี4ข้อหลักๆครับอย่างแรกเนี่ยคือเราขอ มาตรการเยียวยาพวกเรา ภายใน2เดือนก่อนเป็นจำนวนเงิน 5,000 บาทครับถ้าหลังจากนั้นเนี่ย สถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้นเนี่ย เรานักดนตรีได้พูดคุยกันแล้วว่าเราไม่ขอรับเงินเยียวยาต่อได้ เพราะว่าอันนี้เข้าใจเศรษฐกิจของประเทศเป็นอย่างดีนะครับอย่างที่2เนี่ยก็คือเรื่องนี้สำคัญครับก็คือขอ พักชำระหนี้ครับ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนี้ไฟแนนซ์หนี้เรื่องที่อยู่อาศัยทั้ง เรื่องของการเช่าบ้านหรือการค่างวดผ่อนบ้านผ่อนคอนโดนะครับอันนี้ก็คือข้อ2ขอพักชำระหนี้ครับ ข้อ3เนี่ยเป็นเรื่องของถ้าสถานการณ์ดีขึ้นครับเราขอผ่อนปลนเรื่องใบอนุญาต การแสดงดนตรีของสถานประกอบการ ให้ร้านอาหารสามารถทำการแสดงดนตรีได้ โดยมีมาตรการควบคุมของทางสาธารณสุขแล้วก็ทางร้านอาหารภัตตาคารอย่างเคร่งครัดครับเราพร้อมร่วมมือ ทุกอย่างครับอย่างที่4เนี่ยครับข้อ4ก็คือ อาจจะวอนขอให้ทางรัฐ ช่วย จัดจ้างหางานหาอาชีพให้เราหมายถึงว่าอาชีพของเราก็คือความถนัดทางด้านความสามารถทางด้านการแสดงดนตรีการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะขอให้ทางรัฐเนี่ยช่วยเราโดยที่เอา อาชีพเราเนี่ยไปช่วย ส่งเสริมการขายสินค้า ขององค์กรอะไรต่างๆก็ได้ครับทางออนไลน์เพราะว่าเนื่องจากผลกระทบนะครับเราก็เข้าใจว่าอาจจะต้องมี New Normal ซึ่งปรับเปลี่ยน การขายสินค้าทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นองค์กรห้างธุรกิจบริษัทต่างๆหรือ เอาการแสดงดนตรีของเราเนี่ยครับ เข้าไปส่งเสริมเกี่ยวกับการช่วยรณรงค์ในเรื่องต่างๆได้ครับก็อาจจะอยากให้ทางรัฐเนี่ยวอนช่วยเหลือเราไม่มากก็น้อยใน4ข้อนี้ครับผมได้แต่ แล้วแต่ทางรัฐจะพิจารณาครับ ประมาณนี้ครับ
ครับเราก็ได้รับเรื่องนะครับในข้อเรียกร้องทั้ง4ข้อของ น้องๆกลุ่ม นักร้องนักดนตรีนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับผมก็จะนำเรื่องนี้นำกราบเรียนคณะกรรมการสบคโดยเร่งด่วนโดยเร็วที่สุดนะครับเพื่อให้พิจารณาหาช่องทางแนวทางอย่างไรอย่างหนึ่งเพื่อที่จะ ให้ นักร้องนักดนตรีที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนำไปพิจารณาข้อเรียกร้องต่อไป อย่างไรก็แล้วแต่เราก็เข้าใจว่า ในภาวะวิกฤตโควิดที่กำลังมาในรอบนี้เนี่ย เราก็เห็นอกเห็นใจและเข้าใจ ไม่อยากจะให้ทุกคนได้รับผลกระทบไม่ว่าจะกลุ่มอาชีพใดก็ตาม แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับก็ต้องขอบคุณน้องๆเมื่อได้รับผลกระทบอะไรแล้ว ก็เอาข้อมูลเอาปัญหา มาให้รัฐบาลให้ทางคณะกรรมการสบคได้รับทราบ เพื่อหาทางแก้ไขเยียวยาต่อไป ก็เห็นอกเห็นใจและเราจะรีบดำเนินการในการเข้าสู่ที่ประชุมให้นำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมนะครับ ตามข้อเรียกร้อง ซึ่งผลจะออกมาเป็นประการใดก็อยู่ที่คณะกรรมการจะได้พิจารณานะครับทางรัฐบาลเองก็จะได้พิจารณาดูแนวทางต่อไป เพราะว่าในวิกฤตอย่างนี้เนี่ยนะครับ เราก็เข้าใจอยู่ว่าเราไม่อยากให้เกิดผลกระทบต่อใครทั้งใดๆคนใดคนหนึ่งทั้งสิ้น ก็ขอรับเรื่องนี้ไว้เพื่อนำสู่นะฮะที่ประชุมต่อไปนะครับ
ขอบคุณครับ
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 ท่าน
ใช่ครับ
หมอบุญตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยนี่ตัวจริงรอแล้วรอแล้ว
จริงๆพี่หมอชื่อหมอบูลก็จริงนะครับ แต่พี่หมอทำงานบันเทิงครับ พี่หมอทำงานบันเทิงเนี่ยมี ทีมพี่หมอมาด้วยเหมือนคุณโอปอลเป็นนักร้องคาราโอเกะระดับโลก พวกเราเนี่ยเป็นทีมปัจจุบันเราเป็นทีม Coffee Show ถามว่าเราเกิดวิกฤตโควิดเนี่ยกระทบกับเราตั้งแต่เมื่อไหร่ กระทบตั้งแต่ปี 2562 ตั้งแต่ปลายเดือนธันวานะครับ หนักที่สุดก็คือเมื่อเขามีมาตรการนะครับปลดล็อกดาวน์ เมืองไทยเราในเดือนกุมภางานที่กุมภาเราค้างอยู่ประมาณสัก 60 งาน งานเราหายหมดเลยฮะจนกระทั่งถึงเดือนตุลาเนี่ยเราถึงได้กลับเข้ามา มีงานนะครับ ตุลาพฤศจิกาพอธันวาเกิดเหมือนจะเริ่มระบาดอีกแล้ว นะครับ ถามว่า คนบันเทิงเนี่ยครอบคลุมใครบ้าง มิใช่เพียงนักร้อง หรือ มิใช่เพียงนักดนตรีนะครับ ในองค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยกระทบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพวก เวที แสงเสียง organizer นะครับ ถามว่าพี่หมอสัมผัสตรงนี้มา แล้วทราบความทุกข์ยากของกลุ่มนักดนตรีอย่างไรบ้าง ต้องตอบเลยว่านักดนตรีเนี่ยเป็นบุคคลซึ่งถูกรัฐเนี่ยมองไม่เห็น เรามีสมาคมหลากหลาย อย่างเช่น สมาคมนักมวย สมาคมกีฬา สมาคมโบว์ลิ่งถูกไหมฮะ เรามีหลากหลายสมาคมเรามี ฐานข้อมูลของผู้ค้า พวกแม่ค้านะครับผ่านในระบบต่างๆ ถามเลยฮะว่าศิลปินอย่างพวกเรานะครับ มีสมาคมไหนซึ่งจดและจัดตั้งรวบรวมคนบันเทิงไว้บ้าง พี่หมอจำได้เลยตั้งแต่เดือนกุมภามีนาที่เขา เยียวยาโควิดนะครับเยียวยาเรื่องของแบบเราไม่ทิ้งกันถูกไหมฮะพี่หมอลงทะเบียนแบบกว่าจะได้ก็คือต้องอุทธรณ์ อีกประเด็นหนึ่งก็คือพี่หมออยากให้ พวกศิลปินนะครับที่เห็นตรงนี้รวมตัวกันให้ได้เราจัดจดจัดตั้งแล้วก็นำเข้าไปสู่ระบบของทะเบียนของราชการหรือจุดไหนก็ได้ให้เรารู้ว่าเราเนี่ยมีตัวตนจริง วันนี้เรามาร้องขอเยียวยาถูกไหมฮะแต่คาดว่าเขาจะเยียวยาเราได้ไม่ครบถ้วนแน่นอนเพราะว่า ตรงจุดเนี้ยเรายังขาดอยู่ นะครับที่ผ่านมาพี่หมอมองอย่างนั้นแล้วก็อยากให้มองให้มองมุมกว้างนะครับในส่วนของศิลปินเนี่ย ก็จะเป็นอาชีพซึ่งมักจะถูกตราหรือว่าถูกมองว่าเป็นตัวแพร่ของเชื้อโรคอยู่เสมอนะครับเพราะว่า ในศิลปินเองเนี่ยมีความด้อยในเรื่องของ วิชาการเรื่องของหลายๆอย่างแม้กระทั่งเทคผับบาร์นะครับก็จะถูกมองว่า มาตรการเนี่ยมีน้อยนะครับก็จะถูกปิดไป ซึ่งมันจะเสียเปรียบอยู่นะครับแต่ถาม
ก็มีเรื่องที่คุณหมอต้องอยู่ตรงนี้
<laughs> ครับก็อย่างนั้นก็ต้องคุยนะครับพี่หมอมาอยู่ที่นี่แล้วขอคุยเรื่องประกันสังคมในนี้ที่เป็นศิลปินมีใคร เป็นผู้ประกันตนบ้างไหมฮะมาตราอะไรบ้างคุณโอปอส่งอยู่มาตรา 40 ไหมฮะ นะครับก็ ตรงนี้เนี่ยก็เลยจะขอแถลงว่าพี่หมอมาอยู่ทั้งหมดแล้ว16 วัน 15 คืนนะครับพี่ลัมโบ้ก็มีมาตรการช่วยเหลือพี่หมอถูกไหมฮะ พี่ลัมโบ้ช่วยพูดหน่อยครับว่าจะช่วยเรายังไงบ้างฮะ ครับก็ วันนี้เนี่ยพี่หมอเนี่ยก็ได้รับการ ช่วยเหลือจากไม่ใช่เฉพาะท่านแลมโบ้อย่างเดียวนะครับ ก็มีจากหลายส่วนอย่างเช่นคุณสุชาติชมกลิ่นพี่หมอก็เห็น 2-3 วันนี้เนี่ยแกก็ออก action plan ออก roadmap ต่างๆออกมานะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณสุชาติชมกลิ่นตัวของ พี่แลมโบ้เองครับคุณสุพร อัฏฐาวงศ์แกก็พยายามที่จะสื่อสารจริงๆแล้วพี่หมอต้องการพบท่านนายกนะครับเพื่อจะสื่อสารให้ตรงประเด็นแต่ตอนนี้เชื่อว่าท่านสุพรเนี่ยก็ได้สื่อสารในสิ่งที่พี่หมอเนี่ยทำไปแล้วแต่ว่า แกก็รับปากในระยะสั้นนะครับตอนนี้ก็คือมีระยะสั้นที่สุดระยะกลางและระยะยาวระยะยาวก็คือแก้พรบซึ่งพี่หมอเรียกร้องมาตลอดนะครับว่าพรบปัจจุบันของประกันสังคมเนี่ย มันไม่เป็นธรรมกับคนในยุคนี้อย่างเช่น ไม่สามารถเลือกบำเหน็จบำนาญได้อันนี้ก็เห็นโรดแมพแล้วว่าพรบจะถูกแก้นะครับส่วนระยะกลางก็คือการเข้าถึง เงินของผู้ประกันตนเองนะครับตอนนี้ทุกคนเดือดร้อนไม่ใช่นักแสดงอย่างเดียวไม่ใช่นักร้องอย่างเดียว โดยเฉพาะกลุ่มพี่หมอเนี่ยจะเป็นกลุ่มรากหญ้ามากๆวันนี้ก็มา 4-5 คนครับมานอนอยู่ เขาตอนนี้เขาเป็นหนี้เป็นสินมากๆนะครับ เขาเป็นหนี้นอกระบบ เขาต้องการ 30,000 50,000 เท่านั้นนะครับชีวิตเขาดีขึ้นเพราะในระยะกลางตรงนี้เนี่ยพี่หมอหวังว่าหรือเห็นว่ากฎหมายประกันสังคมเนี่ยจะสามารถเปิดช่องทางให้คนกลุ่มนี้เนี่ยเข้าถึงเงินของเขา เอามากลับมาใช้ได้นะครับแล้วก็ระยะสั้นที่สุดเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้พี่ ทางคุณสุพรกำลังหาแนวทางให้พี่หมอให้ระยะเวลาก็คือ7วัน นับจากนี้ก็คือ7วันทำการนับจากนี้ถ้าพี่หมอไม่เห็น ว่ามันเป็นอย่างไรพี่หมอจะกลับมาอีกทีก็จะกลับมานอน
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขออนุญาต เพิ่มเติมพี่หมอนิดหนึ่งก็ขอบคุณของกลุ่ม ขอคืนไม่ได้ขอทานของหมอบูลในสัตวแพทย์บูลนะฮะ ก็ได้คุยกันตกลงแล้วว่า จะไม่ปักหลักแล้วจะกลับแล้วนะครับจะกลับไปแล้วก็ทุกคนกลับสู่ที่ตั้ง ส่วนประเด็นข้อสรุปต่างๆเนี่ยในเรื่องของกระบวนการก็กลุ่มที่เดือดร้อนจริงๆคนเดือดร้อนจริงๆเราก็จะดูทางหาทางแก้ไขเฉพาะกลุ่มคนที่เดือดร้อนที่สุดว่าจะแนวทางเยียวยายังไงนะครับแล้วก็ในส่วนระยะกลางระยะยาวตามกระบวนการขั้นตอนการทำประชาวิจารณ์การแก้ข้อกฎหมายซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง แรงงานนะครับท่านสุชาติชมกลิ่นและคณะกรรมการกองทุนก็ได้ดำเนินการอยู่แล้วและพี่หมอเองนะครับในสัตวแพทย์บูลเองก็เป็นหนึ่งใน อนุกรรมการแก้ไขติดตามนะครับพรบกองทุนอยู่แล้วนะครับดังนั้นแล้วในประเด็นพวกนี้เนี่ยทุกคนได้พูดคุยกันแล้วทำความเข้าใจแล้วดังนั้นก็จะเป็นการยุติการเคลื่อนไหวชุมนุมในช่วงนี้ระยะหนึ่งก่อนนะครับเพื่อที่พี่หมอจะได้กลับไปตั้งหลักและช่วงนี้ในวิกฤตของโควิดด้วยพรบควบคุมสถานการณ์ของโรคโควิดด้วยก็ไม่อยากจะให้มีการชุมนุมใดๆเกิดขึ้นเพื่อป้องกันเฝ้าระวังไม่ให้มีการแพร่กระจายเชื้อต้องขอขอบคุณทีมหมอบูลที่ได้ยุติการชุมนุมแล้วเราก็จะได้ทำงานร่วมกันต่อไปครับขอบคุณครับ
เท่าไหร่ 10 15 15 อย่างเงี้ยนะมือ